เอาละครับผมครับคุณชายฟิวกันแล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Dragon Ball สี่อ่าไม่ใช่ Pixelmon พูด Dragon Ball จนชินไปแล้ว มาต่อยแม่ง อ่าหลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ตัวนี้มามันอ่านว่าอะไรวะ ฮิตลันนะฮิตแลนฮิตลันฮิตไปเดี๋ยวจ้างมัน มาขี่ขี่ก็ไม่ได้ เราต้องเอาอานมาใส่หรือเปล่าเห็นในเรื่องมันมีอาน ดู stat แล้ว part ที่แล้วก็ มานี่แหละ ที่เราต้องหาใน part นี้คือไอตัวนั้นตัวลุงเรียน skill เพื่อจะมาดูท่ามันว่ามีท่าอะไรดีๆไหม <laughs> ถ้าไม่มีดีก็เก็บ <laughs> จับแค่นี้แหละ แล้วก็เก็บ แล้วก็รออาเซอุต่อไป เอ๊ไม่ใช่ใช่นี่ มาลงปุ๊บ อืม ตัวแม่งสูงเหลือเกิน การ์ดอน อ่ะฮิว ฮิวทำไมวะ เพิ่งฮิวไป part ที่แล้ว <laughs> แล้วออกมาถ่ายรูป มา เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัว ตัวที่บินได้ไป ตัวที่บินได้นั่นก็คือ ไหนวะ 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 อ่า นี่นี่เหลียวคอซ่า เอามาฟ็อกซี่ไปไม่ได้ใช้เลย <laughs> เอาไปทำไม ไป บิน เมแทงเกิดอีกแล้ว อยากเจอเมแทงขาวมากเลย หรือว่าอะไรเบลดัมขาวก็ได้ ตัวใช้นี่ โคตรสุดยอด ถ้าเจอปุ๊บ Master Ball อย่างเดียว ไม่ปล่อยให้มันตีตัวเองจนตายหรอก <laughs> นะ บินหาลุงต่อไป ลุงจะอยู่แถวนี้เปล่าวะ ตรงนี้เราไม่ค่อยได้มาด้วย <laughs> ขนาดอยู่รอบบ้านเราเองนะ เอ๊ะ ตรงนี้มัน อ๋อ ตรงนี้ หืม อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ <laughs> ที่เราต่อขึ้นไปแล้ววะ ใช่เหรอ เฮ้ย ใช่เหรอวะ แล้วขุดแล้วขึ้นมา จำไม่ได้แล้ว <laughs> แม่งนานมากเลย เออแล้วขี้เกียจจะใช้สมองจำเรื่อง <laughs> เรื่องพวกในเกมนี้ เอาใช้ตอนเรียนอย่างเดียว มันแล่นตอนนั้น <laughs> แล่นวิชาคณิตอย่างเดียวเลย ไม่ ไม่เจอเลยอะลุง เฮ้ย สีฟ้า เอ้ย สีแดง ไม่ใช่ เมื่อกี้เห็นแม่งเป็นสีฟ้าไอตัวผู้กันเนี่ย อืม ซูมไปก็เห็นแต่หัว นึกว่าใช้นี่ แต่พอคิดดู มันใช้นี่สีแดงนะ ใช้ skill มันไม่เป็นด้วยตัวนั้น skill มันคืออะไรวะ ก๊อปปี้ท่าอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็ random ท่า ช่างมันเถอะ มา สุดท้ายก็ไม่เจอลุง แล้วเราต้องไปที่อื่นต่อ ต้องไปที่ไหนเพื่อจะหาลุงเจอ ตรงนี้ก็ไม่มี เราเจอ part ไหนวะ ประมาณ part สองสาม part ที่แล้วมั้ง อ่า เจอ trader วะ ไปหา trader สักหน่อย ไม่เอาผม <laughs> trader ตัวอะไร เอ้ย กลายร่างเฉยเลย เอาตัวนี้ไปแลกตรงนี้กลายร่าง เอ้ย นั่นเราลืมไปเลย พอนึกถึงไอตัว งูหินเนี่ย เออ นึกถึงไอตัวหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือ ตัวอะไรวะ มันชื่ออะไรวะ เกียร์ดอสยักษ์ของเรา ไอตัว อุ้ย เอ้า ตั้งแต่ part ที่แล้ว หรือว่า part นี้วะยังอยู่อีกแล้ว อ่า ช่างมัน ไหนขอดูพลังหน่อย เลเวลห้าสิบเท่ากันน่ะ บายเมทัลซาว เมทัลซาว fail หรือเปล่าวะ เมทัลซาวไม่ fail ไม่ fail ลาวาเพาลาวาภูมิอะไรช่าง โอ้โห โคตรแรง มันไม่เชิงแรงหรอก แต่มันอันนี้ อะไรวะ เอ้า Ocean Ocean ต้องเงียนนะดูนั่นไง อ่า มันลด Special Defense ซึ่ง Lava Pulse เป็น Special Defense หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู ฮะ สู้เลย โห ดูตัวมันสิ เมื่อไหร่เมกาตัวนี้จะมาวะ เป็น มีแต่ธาตุวะ มันไม่บอกว่าเป็นการโจมตีอะไร โอ้ย แรงแรงแรง มันตีเรา มันตีเรา ติด burn ดีมาก เมทัลซาว เมทัลซาว โอ้ย จะตาย <laughs> เราจะตาย อ้าว อือ เข้าเยอะไหมนี่ เรียบร้อย ไอ้นี่มาไปขาย ตัวอะไรวะ กระเบน ในคลิปจะมองเห็นไหมนี่ ตอนนี้มืดตึ๊บเลย ตึ๊บ อือ เงา จำตัวใหญ่เท่ากันเปล่าวะ ไม่น่าจะเท่า ตัวนี้เราตั้งใหญ่ที่สุด ซึ่งไม่เคยมี ไม่เคยเจอเลย ในขนาดขนาดใหญ่เท่านี้ เป็นขนาดใหญ่กว่า เอนเนอร์มอส เอนเนอร์มอส คือที่เคยเห็นใหญ่ที่เกิดอะ ใหญ่สุดคือ เอนเนอร์มอส นะ ไอ้นี่มันอะไรขนาดอะไรไม่รู้ อ้าว ปิกาจูอยู่ตรงนี้นี่หว่า หลายๆตัวเลย ปิกาจู ปิกาจูน่ารักมาก สี่เจ็ด เออแม่เจ้า นี่เท่าไหร่ สิบห้า โอ้ ตัวมันใหญ่แต่เลเวลมันน้อย <laughs> อ่ะ ไอ้ตัวอะไรดำๆโดด อ๋อ เทรนเนอร์ ตังค์เราเหลือ หกพันห้า สู้หอกก็ได้วะ เอาตังค์ไปซื้อบอล <laughs> แล้วหมดไปเยอะมากเลยกับ part ที่แล้ว มาสู้มันได้ป่าวะเนี่ย หอกมันโหดมากเลยอ่ะ หอกมันโหดมาก จงดับมา ต้องให้หอกมันดับให้นั่นมามาสเตอร์บอล ถ้าถึงจะ จะดีอือ อุ้ยคอยคิง ไนสแลดโอ้โห คอยคิงแพ้ไนสแลดเหรอวะ เออ ลูคาริโอเจอลูคาริโอเราต้องรีบเปลี่ยน การ์ดอนมา ลูคาริโอเป็นธาตุ Fighting Flex ซึ่งแพ้ แพ้นั่นผีกับ ดินแล้วก็ไฟ อ่ะไฟ โหแม่งแรงว่ะ ตีแรงมากโอ้ตายการ์ดอนตายเออแพ้บินด้วยแพ้บินด้วย ดราก้อนแอสเซน โหมันมีอันนี้วะลืม เออ ลืมโอ้โหเรียบร้อยเลย อ่ะ มันอยู่ไหนวะมันลงไปข้างล่างแล้วล่ะ เฮ้ยรอดปะวะเราจะรอดจากมันไหม เออเกือบไอคลิก อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง เออนั่นแหละเอ้ยเดี๋ยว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  ไม่ทัน ออริจินเพา ตัวจุ๊บจุ๊บโอ้โหทีเดียวตายว่ะจุ๊บจุ๊บ อ้าวตัวอะไรเวลแปดเจ็ดไคโอก้าแปดเจ็ดว่ะ ไป ออริจินเพา ตื้อไม่ตาย เอาอะไรดีออริจินเพานั่นแหละถ้าถ้าอันติ ตัวนี้คอยคิง เชียร์คู่ เชียร์คู่ เออมันไม่ติด อ่าอะไรวะเมจิครับแพ้ไนสแลดอ่า อ่าใครมาสตาร์ทรถตอนนี้เอ้ยดับว่ะ มา <laughs> จับตัวเราตายโคตรเยอะ มันเริ่มชนะยากขึ้นแล้วว่ะจับตังมาเท่าไหร่ถึงหมื่นไม่น่าจะดับห้าพันเองมั้ง ไปฮิว เดี๋ยวค่อยไปดูร้านค้าขอแลกของก่อน เดี๋ยวนี่ไปขายด้วยไออะไรมังกรอะไร อะไรวะดราก้อนสเกล ไหนดูซิดูซิ เชื้อราบอลเอามานี่บวกสิบป่าวะไม่ใช่บวกร้อยไม่ใช่บวกร้อย น่าจะทำเป็นบวกร้อยไว้วะ เออทำไมไม่ทำบวกร้อยวะ มาบอลบอล จึ๊บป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 ึ๊บ เจียดบอลใน Minecraft มันไม่ได้จับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ มันจับเท่าบอลปกติ ควิกบอลไปเยอะๆไปอ่ะโอเค มาดูร้านค้าหน่อย เอ๊ะใครทักไลน์วะ อ๋อไลน์ห้อง ไลน์ห้องหกทับสาม ช่างมัน อุ้ยตกใจเลยโคซ่าโอ้โหเอ้ย แหมมีอะไร เอ้าแย่มาก skill skill ไม่ได้ดูมานานแล้ว Flame Charge ไม่ดีไม่ดี อะไรนี่ Body Slam แมวแมวอย่ามาร้องเพลง Fire Punch แมวแมวเอาไปทำไม Fire Punch โอ้ไม่มีเลย บอลบอลแพงเหลือเกิน ซื้อแม่งสิบลูก <laughs> บ่นแล้วก็ซื้อเอานี่ขายขายขาย ตึ๊บขายไป ขายไอ้นี่ด้วยถ้าอะไรไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวเปิดอีกสักแปดอันแล้วกัน แล้วเราเอาเพชรมาทำไมวะเนี่ย หรือตัวอะไรมันดับ รู้สึกพูดตอนนี้เหมือนไมค์มันร้อนมากเลยมันสะท้อนไอร้อนมาเข้าปาก เฮ้ยเหมือนเป็นร้อนในด้วยโอ้ย อืม ร้อนในช่างมันเราไม่สน เก็บแม่ง เอ้ยเอาไปติดไปรอลุง พี่จูติดไว้อะ นอนนอนนอน แล้ว มันไม่มี rare candy เลยอะ ไม่ค่อยได้สู้บอสเลย rare candy ไม่เหลือแล้ว เอาไปยัดให้แกโคงาหมดแล้วจนเวลลอย เออทำไงดี ช่างมันเอาไปเปิดอีกแปดลูกแปดลูก คลิปนี้น่าจะสั้นๆแล้วกัน กลัวลูกเกิดอีก มา สุดท้ายเราก็ไม่เจอลุง เราเปิด lucky block ดีกว่าอาจจะเจอของดี เจอไม่เจอสามลูกผ่านไปสี่ลูกแล้วครึ่งงานแล้วไม่เจอเลย ขอใช้นี่ ไม่ได้ อือโซโลอาร์คไม่เอาอือไม่เอาโอ้ย อ่ะเปิดอย่างเงี้ย ไอตัวอะไรบีไม่เอา สุดท้ายก็ไม่ได้เลยดีถึงจะเปิดตอนเช้า อยากจะเปิดโค้ดให้ดูเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับเวลา <laughs> มันเป็นความลักของอะไรมันเป็นแรนดอมอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะมีลักศูนย์ใช่ไหมล่ะ มันจะเป็นลักบวกเอ้ยตัวตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ยังไม่ได้ลืมแล้วลืมแล้ว เรื่องห้ามันทำอะไร นก ลิก ไม่เข้า เออเดี๋ยวขอพักไว้ก่อนสวด เออ เนี่ยแม่งสีชมพูไอคอนมันสีชมพู <laughs> มันโคตรแปลกแต่ตัวมันสีส้ม ตอนแรกนึกไชนี่ ไอคอนแม่งสีชมพู มา อือกว่าจะตาย เวลห้ารัวๆอ่ะเราพูดเรื่องอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อความรักไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ความรักแบบนั้น ค่าความลัคกี้ไม่ใช่ พูดเรื่องความรัก โอ้ มา บอกว่าอะไรวะ จะมันมันเป็น มันเขียนว่ามันจะมีลักอยู่ประมาณสามสี่อันอะ เป็นลักศูนย์ลักลบหนึ่งลักลบสองอะไรสักอย่างบวกหนึ่งบวกสิบบวกอะไรสักอย่างไม่น่าถึงบวกสิบ มันน่าจะบวกสองบวกสามประมาณนี้ ที่ไปดูมานะถ้าถ้าจำไม่ผิด ไม่ก็มีเยอะกว่านี้ เนี่ยมันจะ random ตามไปตรงเนี้ย ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามัน random ยังไง แต่นี่มันเป็น luck เต็มร้อยอะก็ไม่เข้าใจ luck เต็มร้อยแม่ง <laughs> อันนี้เป็น luck luck ศูนย์ ศูนย์สีเหลืองเหลืองเหลืองทองทองอ่ะสีทอง อันนี้เป็น luck บวกร้อย luck บวกร้อยนี่น่าจะเท่ากับ luck สามมั้งถ้าเต็มที่น่าจะสาม แต่สามแม่งเยอะมาก <laughs> มันมีตัวที่ต้องใช้ luck สามเยอะมาก อ่ะช่างมัน เอาขี้เกียจพูดละ อ่ะ part นี้ไว้แค่นี้เลย <laughs> จบกันดื้อๆเลย อ่ะถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม วันนี้ไปแล้วซูมซูมออเมติกให้ดู ไม่ใช่ออเมติก <laughs> อะไรวะมันชื่ออะไรวะ อ่าหินเมกา อ่าไม่เห็นด้วย <laughs> อ่าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>